สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียน Unit 1 นะคะ ในวิชา BTEC Sports กันนะคะ หัวข้อของ Unit 1 นะคะ ก็คือเราจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นเกี่ยวกับการออกกำลังกายต่างๆนะคะ แล้วก็องค์ประกอบทางร่างกายที่สำคัญ วิธีการทำ fitness testing แล้วก็ทำ fitness training ก็คือการออกแบบการฝึกซ้อมนั่นเองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ อันดับแรกเลยคือ components of physical fitness นะคะ ที่ครูได้ขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้นะคะ components หมายถึงองค์ประกอบนะคะ มีกี่ข้อกี่ข้อก็ว่าไป physical หมายถึงทางร่างกายนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่า components of physical fitness นะคะ ก็คือองค์ประกอบทางร่างกายที่สำคัญ เวลาเราเล่นกีฬาเราก็จะใช้องค์ประกอบทั้งหมด 6 อย่างดังต่อไปนี้นะคะ อันที่1นะคะ เรียกว่า aerobic endurance นะคะ ก็คือการใช้ออกซิเจนนะคะในการออกกำลังกาย เราสามารถที่จะออกกำลังกายได้นานต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ aerobic endurance ของเรา อันที่ 2 muscular endurance นะคะ muscular หมายถึงกล้ามเนื้อ ก็คือความสามารถที่เราจะใช้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาได้บ่อยแค่ไหนนานแค่ไหนนั่นเองนะคะ อันที่ 3 ค่ะ flexibility flexibility ก็คือความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ อันที่ 4 ค่ะ speed ความเร็วนะคะ อันนี้ไม่ยาก อันที่ 5 ค่ะ muscular strength นะคะ muscular คำเดียวกันเลย แปลว่ากล้ามเนื้อเนาะ ส่วนคำว่า strength หมายถึงความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะคะ ลักษณะนี้ก็คือเราสามารถที่จะแบบยกน้ำหนักได้มากแค่ไหน หรือว่าเราสามารถที่จะออกแรงโดยใช้กล้ามเนื้อได้มากขนาดไหนนะคะ และอันสุดท้าย number six ก็คือ body composition ก็คือองค์ประกอบทางร่างกาย พูดได้ง่ายมันคือความอ้วนความผอมของร่างกายนั่นเองนะคะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็น physical fitness นะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็น component ที่เกี่ยวข้องกับ skill บ้างนะคะ skill related fitness นะคะ skill หมายถึงทักษะนั่นเองนะคะ ทักษะที่เราจะต้องใช้ในการเล่นกีฬามีอยู่ 5 ประเภทได้แก่ข้อ 1 ค่ะ agility agility หมายถึงความคล่องตัวนั่นเองนะคะ การเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว อันที่ 2 ค่ะ balance ก็คืออ้อครูพิมพ์ผิดนะ แก้ซะ balance นะ มีตัว n ด้วยนะคะ balance หมายถึงการทรงตัวนั่นเองนะคะ หรือว่าความสมดุลในการเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะอันต่อไปอันที่ 3 ค่ะ coordination coordination นะคะ เวลาอ่านนะ อ่านแยกกันนะ co แล้วก็ o ตรงนี้เนาะ หมายถึงความสัมพันธ์กันระหว่างอวัยวะนะคะที่ใช้ร่วมกัน เช่น อย่างรูปนี้นะคะ เป็นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ย เราใช้ขาเตะบอลใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่รู้เลยว่าจะเตะถูกหรือไม่ถูกถ้าไม่ใช้ตา ดังนั้นเนี่ยก็การ coordination ในที่นี้ก็คือตาประสานงานกับเท้าหรือขานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเตะลูกบอลนะ นี่ก็เรียกว่า coordination อันที่ 4 นะคะ power ก็คือแรงหรือกำลังนั่นเองนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ อันที่ 5 reaction time ก็คือปฏิกิริยาตอบสนองนะคะ ระยะเวลา โทษที ระยะเวลาในการมีปฏิกิริยาตอบสนองนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมด 5 อันนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับ skill แปลว่ามันจะต้องมีการฝึกฝนนะคะ เป็นทักษะ ทักษะก็แปลว่าจะต้องมีการฝึกซ้อมทำซ้ำไปซ้ำมานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้เนี่ยแค่จะมาแนะนำให้ฟังเฉยๆว่าไอตัว components of fitness เนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะคะ อันที่ 1 ก็คือ physical ก็คือเกี่ยวกับทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนเอยกล้ามเนื้อเอยหรือว่าความเร็ว หรือว่าความอ้วนความผอมนะคะ และส่วนที่ 2 ก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ skill หรือว่าทักษะนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะตามดูคลิปต่อไปเนาะว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ติดตามดูต่อไปนะ สวัสดีค่ะ